ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาคอมพิวเตอร์วิทยาการคำนวณกันนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์เบื้องต้นของเรื่องโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมประมวลผลคำคืออะไรนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ อ่า นักเรียนคุ้นหน้าคุ้นตากับโปรแกรม Microsoft Word ไหมคะ Microsoft Word คือโปรแกรมอะไรคะ โปรแกรมใช้สำหรับการสร้างงานเอกสารนะคะ งานเอกสารทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่กันในชีวิตประจำวันก็คือจะใช้ส่วนมากใช้โปรแกรม Microsoft Word เป็นหลักนะคะ รูปร่างหน้าตานะคะ เราอาจจะเคยคุ้นกันอยู่แล้ว เพราะว่าบางคนอาจจะเคยทำงานทำรายงานส่งครูอยู่แล้วนะคะ ส่วนประกอบของโปรแกรมก็คือ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาจะมีองค์ประกอบยังไงบ้าง เริ่มแรกมุมซ้ายบนนะคะ ไฟล์นะคะ แถบไฟล์นี้ใช้ทำอะไรคะ จะเป็นการไว้เรียกใช้คำสั่งการจัดการไฟล์ทั่วไป เช่นการบันทึกการเปิดไฟล์หรือการพิมพ์เอกสารนะคะ สั่งพิมพ์นะคะ ถัดขึ้นไปนิดนึงนะคะ จะเป็นแถบเครื่องมือด่วน แถบเครื่องมือด่วนคืออะไรคะ คือปุ่มคำสั่งที่เราใช้บ่อยๆนะคะ มันจะเอาขึ้นมาไว้ให้ให้เรากดใช้งานง่ายๆ อย่างเช่นพวกการสั่งบันทึกสั่งพิมพ์เอกสาร หรือสั่งค้นหาคำในโปรแกรมนะคะ ในระบบในเอกสารของเรานะคะ สัญลักษณ์สุดท้ายที่เป็นแว่นขยายก็คือใช้คำสั่งในกรณีที่เราหาไม่เจอแต่เราคุ้นว่าเราเคยพิมพ์คำนี้ลงไปมันอยู่หน้าไหน เราสามารถค้นได้นะคะ ส่วนประกอบถัดไปคือแถบหัวเรื่องนะคะ แถบหัวเรื่องง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเอาไว้บันทึกชื่อไฟล์ เวลาเราบันทึกไปแล้วชื่อไฟล์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามหัวเรื่องตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อไฟล์ที่เราบันทึกไปนะคะ แสดงชื่อโปรแกรมและชื่อไฟล์ที่เปิดอยู่นะคะ ถัดไปส่วนประกอบถัดไปคือแถบริบบอนค่ะ แถบริบบอนนี่คืออะไรนะ ก็คือเป็นการเป็นคำสั่งนะคะ รวบรวมคำสั่งต่างๆที่เราใช้ในการทำงานเอกสารนะคะ จะเป็นจัดกึ่งกลาง เปลี่ยนรูปแบบเอกสารเพิ่มขนาดหรือลดขนาดตัวอักษรเป็นต้นนะคะ แทรกรูปแทรกภาพต่างๆ เราก็จะอยู่ในคำสั่งนี้อยู่ในแถบริบบอนนะคะ ส่วนประกอบถัดไปด้านล่างเลยค่ะ เรามาสู่ด้านล่างนะคะ จะเป็นแถบสถานะ ด้านซ้ายมือแถบสถานะตัวนี้คืออะไร คือเอาไว้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับไฟล์ที่เปิดอยู่นะคะ อาจจะเป็นจำนวนหน้า หรือจะเป็นว่าขณะนี้แป้นพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แถบสถานะ ต่อไปขึ้นไปด้านบนขวาสุดเลยค่ะ เป็นปุ่มควบคุม ตัวนี้ง่ายๆค่ะ ปุ่มควบคุมชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว คือเอาไว้ซ่อน เอาไว้ย่อขยายหรือปิดโปรแกรมไปนะคะ ต่อไปมาด้านล่างขวาค่ะ ย่อขยาย ย่อขยายเอาไว้ทำอะไร ย่อขยายก็คือ เอาไว้ย่อขนาดหรือขยายขนาดกระดาษนะคะ ตัวกระดาษขาวๆพื้นที่เอกสารตัวนี้ ในการใช้งานเวลาเราพิมพ์บางคนอาจจะขยายเพื่อดูว่า เอ๊ะ ตัวอักษรที่เราพิมพ์ลงไปพิมพ์ถูกหรือพิมพ์ผิดนะคะ หรือบางคนก็โอ้ตัวมันใหญ่ไปอ่ะลดลงมาสักหน่อยย่อลงไปนะคะ ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญอีกสุดท้ายก็คือพื้นที่เอกสาร พื้นที่ตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้ทำงานเอกสารนะคะ พิมพ์ข้อความแทรกภาพแทรกอะไรต่างๆ ก็อยู่ในพื้นที่ตัวนี้ นะคะ พื้นที่สำหรับเราไว้ใช้ทำงานแสดงข้อความหรือรูปภาพ นะคะ อันนี้องค์ประกอบหลักๆของโปรแกรม ซึ่งนักเรียนจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู มาดูของจริงกันนะคะ อ่า โปรแกรม Microsoft Word นะคะ เราเลื่อนลงมาไปที่ Windows ก่อนนะคะ เลื่อนลงมา อ่า เจอแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนงานเอกสารและมีตัว W นะคะ สีฟ้า พอคลิกแล้วก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้ให้เราเลือกแบบกระดาษบ้างนะคะ อ่า นี่คือรูปร่างหน้าตาโปรแกรมที่เราเห็นนะคะ นี่แถบย่อขยายด้านล่างนะคะ นักเรียนจะเห็น อ่า กดเครื่องหมายลบ กระดาษก็จะย่อลงไป เล็กลงไป ถ้ากดเพิ่ม กระดาษก็จะใหญ่ขึ้นมานะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือการใช้งาน เมื่อเราไม่ใช้ ปุ่มควบคุมถ้าขีดคือเป็นการซ่อนลงมาด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการ ขยายขึ้นไป อันนี้เป็นย่อให้หน้าต่างมันเล็กลง นะคะ แต่ถ้ากดเครื่องหมายกากบาทก็คือเป็นการ ปิดโปรแกรมลงไปนะคะ แถบริบบอนก็จะเป็นการจัดกึ่งกลางหน้ากระดาษชิดซ้ายชิดขวานะคะ องค์ประกอบหลักๆเหล่านี้ เวลาครูบอกว่าให้นักเรียนไปแถบริบบอน นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าแถบริบบอนอยู่ตรงไหน ให้นักเรียนเข้าไปที่ไฟล์ ทำการเซฟ เซฟ ทำการปริ้นนักเรียนก็ต้องเข้าใจนะคะ หาเจอตามที่ครูพูด เวลาเรามาทำปฏิบัติจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่ากิจกรรมวันนี้ครูจะให้ทำอะไร กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้ทำลงในสมุดค่ะ เพื่อเป็นการ ช่วยเพื่อนบางคนที่ยังไม่ได้มาติดต่อรับใบงานนะคะ แล้วก็เป็นการที่ ช่วยให้นักเรียนจำรูปร่างหน้าตาองค์ประกอบของโปรแกรมให้ได้ชัดเจนนะคะ ว่าแต่ละที่แต่ละส่วนมันทำอะไรบ้าง ก็คือครูอยากให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีนะคะ พร้อมบอกส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word ลงในสมุดนะคะ ตัวอย่างนะคะ วาดคร่าวๆค่ะ ไม่ต้องเป๊ะว่าตรงนี้ต้องเขียนว่าไฟล์ ตรงนี้ต้องเขียนว่าหน้าแรก เขียนอะไรอย่างนี้นะคะ คือวาดให้เป็นรูปร่างลักษณะที่เรามองเห็นว่า อ๋อ ตรงนี้เอาไว้ใช้แบบนี้นะ ส่วนประกอบตัวนี้คือทำอะไร ส่วนประกอบตัวนี้คือทำอะไร แค่นั้น ไม่ต้องวาดองค์ประกอบให้แบบชัดเจนเป๊ะๆนะคะ หมายถึงว่าให้รู้ว่าแถบตรงนี้คือเอาไว้ใช้ทำอะไร พื้นที่ตรงนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ วาดภาพไปเลยค่ะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ บอกส่วนประกอบให้ครูด้วยว่าอย่างส่วนที่หนึ่งคืออะไร เอาไว้ใช้อะไร ซึ่งถ้าเราจำไม่ได้ให้เปิดคลิปครูเปิดเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าส่วนนี้ส่วนนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะคะ หน้าที่ของมันคืออะไรนะคะ งานของสัปดาห์นี้ให้ทำลงในสมุดไม่ต้องทำลงในใบงานนะคะ หรือใครจะทำลงในใบงานด้วยก็ได้ แต่ว่าครูยังไม่ได้ให้ส่งนะคะ ครูขอส่งเป็นวาดภาพระบายสีตัวนี้ในสมุดลงก่อนนะคะ การส่งงานยังส่งงานใน Google Form เช่นเดิมนะคะ เวลาส่งให้เลือกสัปดาห์การส่งงานให้ถูกต้องด้วยนะคะ ครูครูเข้าใจว่าบางคนอาจจะส่งมาแล้วส่งผิดสัปดาห์ มันก็เลยทำให้งานว่า อ้าวคุณครูคะ หนูส่งมาแล้วทำไมไม่มีชื่อหนู ครูก็เลยอยากจะถามกลับคืนว่าให้นักเรียนเช็คก่อนว่านักเรียนเลือกสัปดาห์ส่งงานถูกต้องหรือไม่นะคะ สาเหตุที่ครูยังต้องขึ้นส่วนที่สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองไว้ สัปดาห์เก่าๆไว้ก็คือสำหรับคนบางคนที่ยังไม่ได้ส่งงาน เขาจะได้สามารถส่งงานครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไปพร้อมกันด้วยนะคะ งานวันนี้จะเป็นงานของสัปดาห์ที่สี่นะคะ ย้ำนะคะ เป็นงานสัปดาห์ที่สี่นะคะ เวลาเลือกส่งงานให้เลือกส่งงานสัปดาห์ที่สี่ใน Google Form นะคะ แล้วก็ยังไงใครจะส่งงานเก่าๆก็ให้เลือกสัปดาห์ตามนั้นได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกส่งงานได้ ครูยังให้ส่งงานได้นะคะสำหรับสัปดาห์เดิมๆเก่าๆ ก็งานวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้นักเรียนผ่อนคลายวาดภาพระบายสี บอกส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word ให้ครูนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งงานคุณครูด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้โควิดยังอยู่ในช่วงอันตราย นักเรียนยังไงก็ดูแลสุขภาพ แล้วก็อากาศเย็นแล้ว ยังไงก็ดูแลตัวเอง นอนก็พยายามอย่าปล่อยให้ตัวเองหนาวนะคะ เป็นหวัดขึ้นมาจะลำบากนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ